สีเยอะขึ้นอีก อ่า ลองเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ artwork นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สาย ยู เอส บี ผมถอดออกหมดแล้วครับ สั่งปริ้นเลยครับ เริ่มจาก อ่ะ อันนี้เป็น ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น ก่อนนะครับ อ่า มาลองกันสัก ห้าแผ่นไปเลยนะครับ อ่า Roll paper เป็นเป็น Auto Sheet Feeder นะครับ โอเค สี่ถูกต้อง Plain Paper นะครับ ประเภทกระดาษถูกต้อง More Setting นะครับ เฮ้ย อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองกันดีกว่าว่าถ้าเปลี่ยนจาก Speed เนี่ยเป็น อ่า Quality ดีไหมนะครับ อีกอันนึงเนี่ยมันจะมีเลือกอะไรบ้าง เดี๋ยวผมลองจาก ลองอัพสัก step หนึ่งก่อนแล้วกันอ่ะว่าจะเป็นยังไงนะ เป็น Quality นะครับ สั่งปริ้นครับ อ่ะเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง Control P ต่อครับ มาเป็นฝั่งของ ที ซี ยี่สิบ กันบ้าง อ่ะ แบบนี้ครับ ห้าใบ อ่า ห้าใบนะ แล้วก็ Automatic Sheet Feeder A สี่ ถูกต้องครับ ประเภทกระดาษเป็น Plain Paper จริงๆงานสีอย่างเงี้ย ถ้าจะดูจริงๆอ่ะ จะดูสีจริงๆมันต้องพิมพ์ลงกระดาษแบบเงาใช่ไหมที่เป็น gloss glossy อะไรเงี้ยนะครับ นี้ลอง Plain Paper ดูก่อนนะ กระดาษ A สี่ ธรรมดา อ่า ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่า Output Quality ไหนมาดูซิ เนี่ย อันเนี้ยมันจะสุดที่ High Quality นะ อันเนี้ยเหมือนกับจะเขาจะเป็นคำว่า Max Quality ผมก็เลยไม่แน่ใจ เมื่อกี้ผมเป็น Quality เฉยๆใช่ไหมอ่ะลองเป็น High Quality ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะนะครับ ก็คือแบบที่บอกเมื่อกี้ สั่งปริ้นครับ อ่า มาดูกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวกด print queue ก่อน ต้องกดหยุดก่อน อ่า เดี๋ยวมันเสียบปั๊บเด้งเลยนะครับ ฝั่งนี้มันจะเด้งก่อนไม่ใช่อะไร กดหยุดครับ อ่า เสียบ ยู เอส บี ครับ ปั๊บ ของ ที ซี ยี่สิบ ปั๊บ อ่ะ โอเค มาเริ่มกันนะครับ สั่ง สั่งปริ้นของ ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น ครับ อ่า ก็ต้องรอ print preview นิดนึงใช่ไหม มาแล้วครับ print preview โอเค ถูกต้องครับ อันนี้ก็คืออยู่ในหน้ากระดาษ A สี่ เนาะ อ่า งั้นสั่งปริ้นได้เลยครับ ดอน อ่ะ ของ ที ซี ยี่สิบ ปริ้นครับ โอเค มาดูกันว่าจะอันไหนจะเสร็จก่อนนะ อันนี้เป็น เป็นแบบ quality อันนี้เป็น max quality นะ เออ แล้วเดี๋ยวเราลองเป็น เอ้ย อันนี้เป็น high quality นะ เดี๋ยวเราจะลอง อันนี้เป็น max quality อีกทีหนึ่ง เรามาดูพร้อมกันว่า อันนี้อันไหนจะเสร็จก่อนนะ พิมพ์ห้าใบนะครับ ของ T สามหนึ่งสามศูนย์ N เนี่ยเริ่มดึงกระดาษแล้วนะครับ อ่าของ ที ซี ยี่สิบ ก็ดึงแล้วเช่นกันนะครับ แผ่นแรกเนี่ยนะครับของ T สามหนึ่งสามศูนย์ N เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าอันนี้จะพลิกล็อก เหมือนกันหรือเปล่านะครับ แผ่นแรกของ ที ซี ยี่สิบ เนี่ยยังไม่ออกมานะครับตอนนี้ ส่วนของ T สามหนึ่งสามศูนย์ N เนี่ยกำลังขึ้นแผ่นที่สองนะครับ รอบนี้ต่างกันค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทาง T สามหนึ่งสามศูนย์ N เนี่ยกำลังขึ้นแผ่นที่สามนะครับ ส่วนทาง ที ซี ยี่สิบ เนี่ย กำลังปริ้นแผ่นที่สองอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าใจว่าอันนี้กำลังปริ้นแผ่นสุดท้าย สุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะ ไม่แผ่นสามก็สี่นะ อ่ะเรียบร้อย T สามหนึ่งสามศูนย์ N ปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มันก็จะค้างไว้อย่างนั้นเลยนะครับถ้าเราไม่ไปดึงออก โอโอเค อ่า ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมีสีเยอะขึ้นนะ เป็นงานเรียกงาน Perspective แล้วกันเนาะ ถ้าความเร็วแบบนี้เท่าที่เห็นเนี่ยฝั่ง ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น นะครับ ก็ทำได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย ยกนี้นะครับ ของ ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น ชนะไปนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น จาก ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันต้องปริ้นใส่กระดาษที่ใหญ่กว่านี้นะ A1 เนี่ยน่าจะเห็นชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวผม ที ซี ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อืม แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเนี่ยคือเรื่องของสี นะครับ ให้ดูแล้วกันเนาะ อืม อันนี้คือสีด้านบนของ ที ซี ยี่สิบ นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยคือของ ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น นะครับ คืออย่างสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมครับ ของ ที ซี ยี่สิบ เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับสีโทนเข้มกว่า นะ แต่อย่างข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบ ถ้าพูดง่ายๆ เข้าใจง่ายก็คือเป็นสีแบบสบายตากว่านะ ไม่ไม่ไม่ฉูดฉาด อืมนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม